เอาสะบัดตีนหน่อย
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
สะบัดตีนหน่อย
ร้อนกว่า
นี่เราเอาอะไรนะ
ให้ผู้อาวุโส
ลอตเตอรี่แลกดาวลอยค่ะ
<laughs> ไหนดาวลอย อยู่นี่
นี่
เออเราแลกด้วยลอตเตอรี่ หยิบไปเลยครับ พรุ่งนี้รวย
พรุ่งนี้หวยไม่ออก
<laughs> เลขอะไรท่อเนี่ยกูเน้นโน้มไปก่อน เดี๋ยวถูกจริง ๆ นี่
อันนี้
พี่ยอหยิบแล้วเลียก่อนเลยนะ ดี เอ็น เอ เราจะได้ติด
อ่ะ นี่ละกันอายุ
ยี่สิบ
เจ็ดสิบสองเหรอ
ยี่สิบเจ็ด
โอเค
เออโอ้
นะคะ
เนี่ยแล้วแล้วมันคือถูกด้วยนะ ถ้าถูกนี่ฮาเลยนะ
เลขอะไรก็ไม่รู้
อายุตัวเอง
เห็นแล้ว ฝนตกเลยครับ เละเทะ เละเทะครับเละเทะ อันนี้ก็เละเทะฮะเละเทะ มิ้นปักตะไคร้หน่อยดิ
ฟ้าผ่าหนักกว่าเดิม
ตะไคร้ ถ้าเกิดว่าการกินข้าวอยู่ที่บ้านมันสบายเกินไปนะครับ เราก็ลอง
ก็มันกินในป่า
เข้ามาทำอะไรลึกๆในนี้ แล้วก็ไฟวับแวบแวมแวมมองไม่เห็นว่าเป็นน้ำตาลหรือเกลือ กินเข้าไปอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ แทนที่มันจะหวานอาจจะเค็มนะฮะ อันนี้ฝีมือแม่ครัวพ่อครัวนะฮะ เราไม่ทำอะไรฮะ ก็คือนั่งกินอย่างเดียว ตีไม่ได้เลยนะ ตีโดนตบ <laughs> เอาพร้อมแล้วเหลือเหลือเหลืออีกคนนึง
ถ้าไม่หมดก็คือโดนตบอีกรอบ
ใช่วันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ หมูเลยนะ
สวยอ่ะ
ไก่เด้ง
เอ้ยไก่อะไรนะไก่เด้งอ๋อไก่เด้ง
ผัดกะเพรามื้อกลางวัน
รู้รู้ตั้งนานว่าไก่เด้งคืออะไร เดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกี่โมงสิบโมง น่าจะได้อยู่
นี่กี่โมงละ
กล้องชัดอยู่เด็ หนึ่งสองสามสองสาม เอาวิดีโอปะ เออ
พอดี ที่ครับขอบคุณมากครับ
ก็ต้องมา
ไอ้คนคนน้อยลงอยู่
ชุดชุดเราจะได้พร้อมกว่านี้
ฮะนี่พร้อมแล้วเนี่ยผมไปพร้อมนี้อย่างนี้เลย
เออก็จะไป
ก่อนเอาของกลับมา
กล้องใคร
ไปถ่ายอยู่
ถ่ายคลิปเหรอ
ได้ไหม
อืม
ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร
ปะ
หรือถ้าจะยาก เอายาก เป็นดึงถุงถุงถุงขาวนี่ออกมาก่อนเลยดึงเครื่องถุงออกมาก่อนเลย หรือไม่ได้อีก ติดรองเท้าใช่ไหม
อ้าวไม่ได้สักที ได้ยัง ไม่
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะ แล้วเราจะเดินไปจากนี้นะ เลาะไปตามนี้นะ เลาะขึ้นไปนะ แล้วก็ลงมานะ แล้วก็ขึ้นไปยอดนั้นนะ แล้วก็ไปตรงที่มีหมอกนั่นนะยอดนั้นเลย ที่มีเต็นท์ตั้งอยู่ไม่เห็นเต็นท์แล้วบอกบัง <laughs> โอ้
เรายังไม่ได้ถ่ายวิดีโอกระโดดเลยนะ Jet to Holiday อะเรารวมกันตรงไหนดี
หนึ่งสองสาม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 
ไม่เคยมีรูป
ไหนเอาตรงไหนพอ
ขวดได้นะ ขวดนี้ก็ได้
เหมือนกับว่าเราจะต้องหลบฝนนิดๆนะครับผมตอนนี้
ไม่อันเนี้ยต้องดึงให้ตึง อันเนี้ยมันต้องดึงให้ตึง ใครจะเสียสละไปดึงให้ตึง
เออแล้วเขาก็ไม่ตึง หลบหน่อย
ไม่แต่ถ้าดึงตึงอ่ะไม้จะหลุดมันจะหักเปล่า
พี่ตู่ อันนู้นอ่ะยังได้อยู่ ต้องดึงให้ตึง
เอาไอ้นี่ออกก่อนไหมมุก ไอ้เนี่ย สิบห้าแล้ว
เวลาห้าวิ
ก็เปียกแล้วก็แบบ
เรามากินข้าวกันเถอะ <laughs>
เอาใหม่เอาใหม่เอาอีกรูปหนึ่ง
เออ
ฮะ
ไม่ได้ตัวอยู่
ไอ้เป็นหนังตะลุงเลย
เขาถ่ายหรือยังหรอ
เป็นตัวเก็บอะไรของมันวะ มันคือมันพิมพ์ว่าอะไรวะ สวยจัง ชุดทอง
เราดูเองเราก็รู้สึกว่าเราจะมองหน้าตัวเองคนที่เรา เราหันหน้าเพราะว่า เขาจะโฟกัสที่เรา เราก็โฟกัสที่วิวเราก็ดู เหมือนเราเหมือนไม่ยัดเยียดภาพรูปภาพให้เขาเกินไป ดูเหมือน เหมือนเราก็มองวิวคนดูก็มองวิว เราก็เลยดู เหมือนเรากำลังมอง เหมือนกับคนดูกำลังมอง ดูว่า ฟิลภาพหันหน้ากับหัน หันหลังเรา
ทำไมสองคนแต่งหน้ากันแล้วไง บันแปลงหรือยัง